เฮ้ยโดดมาทางเราเลยเนี่ย
โหลดมาข้างหลัง
มีรถมา
มีล็อกเป้าวะ
มีรถมามีรถมามีรถมา ไปซื้ออัปเกรดอยู่อัปเกรดอยู่ตรงอัปเกรด
เดี๋ยวพี่
เก็บของอยู่เก็บของอยู่
อยู่ไหนว่าโหลดมองไม่เห็น
โหเต็มตีเลยตรงเนี้ย เฮ้ยพี่หายตรงนี้เต็มตีเลย
ตรงไหนเต็มที่
พี่เคียดสละเอา
ลง
เกือบตาย
ออกมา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 
Airdrop has been delivered.
ออกมาออกมาแต่เอาโหลดก่อนโหลดลงแล้วเอา
ไม่ทันแล้ว
หน่อยเดียว
มาอยู่รวมกันก่อน
Your teammate has been killed. Revival match is on.
โอ้โห
Your vehicle has been printed successfully.
สเกลอีก
ไป
Enjoy the ride.
หาย หายกี่ตัว
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นตัว
เฮ้ยอะไรวะ นี่คนเหรอ
คน
อืม
จน
ในซ้ายมือเสียงสไนซ้ายมือ
คนนี่พี่
โอ้
โอ้ยโอสไน
ยลงไปสองตัวแล้ว
นี่
นี่เดี๋ยวพี่หลบให้เดี๋ยวพี่หลบเดี๋ยวพี่หลบ
พี่ไฮชุบเลยพี่
โหลดอยู่นี่โหลดอยู่นี่ถ้าจะอ้อมมาอ้อมมาเก็บ
ไม่ใช่
โอ้โห
นั่นไง
เฮ้ย จุดนี้ชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้
คนชื่อพลไอ้คนนั่นอยู่ไหน คนที่ยิงหนีอ่ะ
อยู่ตรงเสาที่250
ทุบเสร็จแล้ววิ่งมาทางพี่เลย
หนีออก
ไม่ต้องอยู่แล้ว
Hacker incoming.
นี่แม่งเอา perk ไปหมดเลยว่ะ
โดนอีกแล้ว
พอดี
หนีลงมาก่อน
ผมไม่เห็นแสงสไนเขาอะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงสวย เดี๋ยวครับ
โมเดน
ไอ้ที่ไม่ซ้ำไม่ชุบได้นะ
พวกพี่ออกมานะผมมาอยู่ตรงโหลดแล้วพี่
เก็บงานไม่ได้ว่ะแม่งมี self แม่งมี self แน่เลยว่ะ
ตรงโหลดตรงโหลดโหลดเขียว
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
มันมี self ไงตัวข้างๆล่างอ่ะ
มานี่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 มาเอาโหลดก่อน
ไปช่วยพี่ไฮก่อนไปทางพี่ไฮดีกว่า
เอาผีโดนละ
แม่งมี self จริงด้วย
หน้า
ไปเรื่องพี่ไฮไปเลย รอเพื่อนก่อน
คิดนะ
นี่ไงแม่นนักเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่ก๊อฟพี่เอาพี่ก๊อฟไปไหน
เกิดใหม่ก็ตายใหม่อีกรอบนึงแล้วกัน เขาเก็บโหลดไปอันนึงแล้วเนี่ย
ข้างล่างพี่ก๊อฟนั่นไง
มีตัวลงใหม่ในเมือง มีตัวลงใหม่ใน black market นะมานี่มานี่อ้อมมานี่
จะเปิดรถเหรอ
นะพี่รอผมก่อน
ยิงบอมอ่ะบ้องอ่ะเดี๋ยวนะ
มีสโนว์
ถ้าเล่นคัดหลอนอะสโนว์บอร์ด
มีสโนมาหน้าพี่มีสโนมาหน้า
โดนแฮกอีก
ไอ้เหี้ยเอ้ยขับติด ฮีโร่
Hacker incoming.
ไหนพี่
ใช่นี่หว่าวิเวียน
กิโล
อาชิโร่
ได้วิเวียนด้วยนะมีแฮกเจอวิเวียนตัวหนึ่ง
พี่หน้าผมเขามาเอาโหลดหน้าผมเขามาเอาโหลด
เดี๋ยวพี่ตัวใหม่ข้างหลังขวามือพี่ไฮ
ข้างบนหัวข้างบนหัวมีตัวสโนมาแล้ว อยู่รวมกันได้แล้ววงบีบแล้วเนี่ย แก้แฮกก่อน
มีตัวหน้าผมนะมีตัวหน้าผมนะ
เออพี่ซ้อนเองอยู่เดี๋ยวไม่ต้องลงไปนะไม่ต้องลงไป
วิ่งวิ่งวิ่งมานี่แล้ว
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่
มีระวังข้าง
ข้างหลังมา
นี่ด้วยนะ
หลังด้วย
ข้างหลังมา
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
ข้างหลังมาข้างหลังมาแล้ว
เรียบร้อย
Hacker incoming.
ตรงใต้นี้นะ
แฮกแล้วนะแฮกแล้วนะแฮกแล้วนะ
อยู่ข้างรถอยู่ข้างล่างรถอยู่ข้างล่างรถตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นก่อแตกแล้ว หมีระวังนะอยู่เยอะอยู่เยอะ
พี่ก๊อฟอยู่ข้างหน้าพี่ตัวหนึ่งนะพี่ระวังนะ
อยู่ล่างเนินอยู่ล่างเนินใช่ใช่อยู่ล่างเนิน
กระสุนหมดอีกเอ้ยลูกซองหาย
เหนียวที่ผมไม่ได้
อยู่เขาอยู่ข้างหน้าเอง
นะ
อยู่ล่างเนินข้างล่างหมี
ไม่กระสุนแม็กหมดเฉยๆแม็กกระสุนหมดเฉยๆพี่
เขาอยู่ซ้ายมือเขาอยู่ซ้ายมืออยู่ทางนี้ น่าจะมีแอบอยู่ทางนี้ ได้ยินเสียงเท้าแล้วพี่
อยู่หน้าพี่นี่
รอคาร์ดพี่เต็มอยู่
อุ้ยเอาโจโดนสองทาง
บนนี่
ตรงก้อนหินน่ะ
เกาะแตก
คัดเดอ
แน่เผื่อใช้คาร์ดเหรอ
นั่นแหละ มีสเกลอยู่ข้างหน้าด้วย
บูผมได้ยินเสียงรูบูยิงในเมืองอ่ะพี่
เจอคนคนหนึ่งเล่นสเก๊าท์นะ
อืมใช่ อืมครับ
โอ้ยหัวแตก
ระวังนะ เขาเล่นขอบเล็กๆเหมือนกันกับเราเราก็อยู่แถวนี้นะ
Friendly canine unit incoming. Airdrop has been delivered.
วิ่งหมาวิ่ง
ไปก่อนนี่ เป็นรูบูป่ะ
คน
คนนะคนนะคนนะ
ภูเก็ตภูเก็ต
ใช่
ทางโดนส่องสไนด้วย ที่ดูข้างหลังให้ เราทำอะไรไม่ได้รูบูไงก็แอบอยู่แล้วพี่
ผมว่าบูมอยู่บนหัวเรานี่แหละ
เออเขายิงบูฟได้หาเลยพี่เขายิงบูฟได้สองคนหาเลย เลยหาเลยหาเลย
อยู่หน้า พี่เนี่ย
Friendly canine unit incoming.
แฮกได้คนหนึ่ง
ไปแล้วหมาวิ่งไปแล้ว
อ๋อนี่ไง
อ๋ออยู่นี่ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
Stealth chopper inbound. Airdrop has been delivered.
เขา แฮกแล้วนะเขาแฮกแล้วนะ
Find the hacker nearby, quickly. System hack.
โอ้โห แก้แฮกก่อนแก้แฮกก่อน
เฮ้ย snipe อยู่ทิศศูนย์นะพี่ระวังนะ
โดดใหม่ข้างหลัง2ตัว
เขาอยู่ไหนระวังเขาอ้อมมา
System
เขา
ข้างๆด้วยนะมีตัวเล่นดาบ
online.
ได้สองตัวแฮกได้สองตัว
อยู่แถวนี้ก่อนนะยังได้นะ
เอาเข้าวงก่อนไหมพี่
นี่แหละนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่เราอยู่แถวนี้ได้อยู่
รู บูอยู่ในบ้านน้ำข้างล่างนะรูบูอ่ะ
เดี๋ยวด้านขวา2 ตัวต้องมานะ มาแล้วนะสโน
มาแล้วนะมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วรอรับเลยรอรับเลยช่วยกันยิงช่วยกันยิง
ถอยสโนเข้ามาแล้วนะ แตก
เจ็บ
Friendly canine
รูบูก็อย่านิ่งนะ
ปุ๊บน็อกวง
อย่านิ่งนะ
ระวังบุ๊กนะพี่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ต้องเข้าอ่ะผมเข้าก่อนนะเพราะว่าพวกพี่
บุ๊ก
โดนไปนัดนึง
เพราะว่าผมมีสโนนี่อยู่นี่กันหมดเลย
ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ ระวังระวัง
ผมรออยู่เนินนี่แหละ
เฮ้ยก่อแตกนะพี่ก่อแตกนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีเยอะมีเต็มเลย
หน้าเกาะนี่ตรงนี้มีตัวนึง หลังเนิน
แจ็คแจ็คแจ็คระวัง
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
โอ้ยมาแล้ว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  เต็มที่นะพี่เต็มที่
รอให้พี่เอ็กแฮกยัง
แฮกแฮกแล้วแฮกแล้วแฮก
Friendly
โอเคโอเค
แล้วแฮกแล้ว
หมาไปแล้วหมาไปแล้วให้หมาวิ่งไปแล้ว
โดน air strike อยู่โดน air strike อยู่
โดนโดนโดน
โดน air strike อยู่
หมา
ตัวที่
ข้าง
วิ่งไปแล้ว
เหลืออยู่ไหน
หน้าพี่เลย น่าจะเป็นลูบู
หมดหมดหมด
ยิงไม่โดนวะ